สวัสดีครับวันนี้ลุงมีของเล่น2สไตล์นะครับ แต่เป็นของเล่นชนิดเดียวกันนั่นคือไดโนเสาร์นะครับ กล่องนี้ได้มาจากร้าน 20 บาทนะครับ ตรงนี้เขียนว่า Miniature Dinosaur Eraser ก็คือยางลบ ไดโนเสาร์ตัวเล็กๆนะครับ เป็นยางลบ ที่ทำออกมาดูแล้วโอ้โหสีสัน มันเหมือนของเล่นมากกว่าเนาะว่าไหมแต่เราเอามาเล่นก็ได้ หรือจะใช้ลบก็ได้นะฮะ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งนะครับ เจอที่ตลาด ขายของเล่นมือสองนะครับผมเป็นไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์เลยนะฮะเราจะมาดูอย่างใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่คือกล่องแรกที่เทออกมาแล้วครับ ส่วนใหญ่โทนจะเป็นสีเขียวนะครับ เรามาเรียงกันเลย ขนาดตัวจะเท่ากันทั้งที่ในความเป็นจริงนะครับ อาจจะคนละไซส์คนละขนาดเลยนะฮะ มีตัวเหมือนกัน2ตัวแล้ว ก็อยู่ด้วยกันไปเลย อันนี้เหมือนจระเข้เลยเนาะ จระเข้ผสมเต่านะฮะ ตัวเหมือนกันก็พยายามให้อยู่ด้วยกันนะฮะ นี่หน้าตาทั้งหมดของเขา มาดูกล่องที่2กันเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่านี่จะเป็นยางลบที่ทำได้ ออกมาเหมือนจริงมากนะฮะยางลบก็จะมีลักษณะนุ่มยืดหยุ่นได้นะฮะ อาจจะไม่ได้นุ่มมากนะครับ แต่ขยับได้ ขยับแรงอาจจะคอขาดได้นะฮะต้องระวังนิดนึง ดูแบบนี้เหมือนตุ๊กแกเลยอะ ตรงนี้ก็เหมือนขี้ปลานะฮะไดโนเสาร์พันธุ์นี้ อ้าปากได้เล่นได้นิดหน่อยนะฮะอย่าขยับแรง อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะมีนอเหมือนแรดเลยนะฮะ ผิวหนังก็ทำขรุขระได้สมจริงเล็กน้อยนะ ขาก็นุ่มนิ่มขยับหางได้ ขยับคอได้นะ โอเคนะครับ ดูพอสนุกสนาน และเรามาพบกับการรีวิวของเล่นของลุงชิ้นต่อๆไปได้ กรุณาติดตามช่องลุงด้วยนะครับ กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ